อ่า
สวัสดีครับผม อ่ะ มันต้อง ได้ฟรี วันนี้ อันนี้ใบกระท่อมครับใบกระท่อม กระท่อมครับกระท่อมจาก อันนี้คือคอมคอมคอมฝาจากภาคใต้ครับ นี่กระท่อมกระท่อมแบบกั้นแดงครับผม เดี๋ยวจะปลูกตรงนี้นะครับอ๋อ ไม่รู้มันจะรอดไหมเนี่ยน่าจะรอดอยู่นะ ไม่รู้มัน ใบกระท่อมใบกระท่อม ตายเลย สุดยอดเลย เราจะปลูกหลายๆต้นปลูกสักสามต้นครับพี่
เดินปลูกตีรู้แต่ละ
ฮะ
ติดกันเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ดูด้วยดูด้วย ใบกระท่อมนี่กินเป็นยาครับผม
ขยัน
เป็นยาเป็นยา เป็นยา เดี๋ยว รอดไหมเนี่ยดู
รอดต้นนี้รอด
รอดรอด ใบกระท่อมครับ ต่อไปเราไปปลูกอีกต้นนึงไปนี่ ทำไมน้ำตาไหลกันนะไม่สบายเหรอ หืม เป็นอะไรวะ เป็นอะไรเนี่ยหืม หืม เป็นไร คิดถึงเลยสิไปเล่ คิดถึงเลยสิ ไปดูต้นไหนดีกว่า ดู ไปเอามีดมาดิ
มีด
จะสับอันนี้ออกดิ
เออที่เดี๋ยวเราอย่างนั้นถ้าเด่น
เออเออ เดี๋ยวแป๊บนึงไป
ดูมั้ย มาอยากเคยเบี้ย แค่แค่ อ่ะดูมั้ยบ้านนะโบ
ลูกเนี่ยโบดูนะฮะ
แค่ มาแค่
มาคือมาไม่คงงงอ่ะ
อืมแล้วแม่ปอคี เตียคี ฮะ เฮ้ยเอออย่าถือว่าน่ะเนาะ ฮะ นอนละ อ๋อ
ไปพอละจะได้กรอบ มาพอละแค่นี้นะ ไม่อะไร
อืมอืม
มันนี่
เล่นนี่
พี่น้องให้เล่นเนี่ย
เลือดหาเลือดหา
นี่เนี่ย
เลือดหาดิ
มาละอีเนี่ย
เออพี่เนี่ยเนี่ย โอเค
ใบ ก้านปูปะเขาเรียกใบนะ อันนี้นี่เอามาจากเชียงใหม่นะครับ <coughs> อร่อยนะน้ำจิ้มเอ้ยน้ำจิ้มเดี๋ยว
<laughs> เอาไว้กินกับ
น้ำน้
ปลากระป๋อง
ำดู
หืม
เล่นอะไรตัดตัวนี้
เออตะ
ตัดตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตะไคร้ปลูกได้อันนี้ก็ไปเสียบได้อยู่
อืม
ได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวตายวันนี้แหละ
ตาพี่เนี่ย
อืม
ตายเนาะ
อืม เตอเลยแวปานี่เด้อ
ใช่เนี่ย
เออเดี๋ยวพ่อเลยแวปาเนี่ย
อืม
ปะปะบัดเตเลยเทวีอ่ะชูลุ่นเนี่ย
เห็นไหม
เพลเลยแวปาเด้อ
ฮะ
ปะเพลปะเพลปะเพลเลยแวปาเออ
ใช่เนี่ย
ว้า
ใช่เนี่ย
เออ
ใช่เนี่ย
อืม
แล้วเจ้าเนาะ
อืม
ใช่เนี่ย
เออ โอเค
ใช่เนาะ
ป่ะบัดเตเลยเลยอืม
นี่มันกินไม่ได้ใบมันแข็ง เขาเรียกว่านะใบมัน แต่เนาะ
อืมเพลวิไว้เลย
ปลาเลย
เออปลา มาเลย
เพราะว่าอย่างงี้มันก็ตายอันนี้ใบนี้ มาตัดด้วยกันเนาะ
ปูเลยว่าเราได้เด่น
ได้กัน วันนี้ไม่รอดหรอก เดี๋ยวนะพริกอะไรเนี่ยดู
อืม เดี๋ยวเอามาลีเด้นะ
เคยกินแล้วใช่ไหมอ๋อที่ไปเชียงใหม่ป่ะ
เคยกินแล้ว อืม มาเนี่ยมาเลย อืมสู้แล้วพี่ดาวแล้วเนี่ย
พี่เนาะ
เออ
เราปลูกอีกต้นหนึ่งครับเราจะที่ที่เราจะปลูกสามต้นนะครับ แล้วก็ให้โจมาดูหนึ่งต้น
อืม จะได้ขยัน
เราดีด้วยตายนี่คือแบบตายเลยเนาะ
เอาเดี๋ยวถ้าคนยอว่าใจ
ไม่ได้เหยียบมันโล
โอ้ย
ล้มไง
ได้
ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้ว พี่น้องพี่น้อง
อืม
รอดไหมเนาะนี่ รอดไหมเนาะ ผมไม่รอดอะ ดินเหนียวแล้วเนี่ย นี่เขาใช้เมล็ดปลูกด้วยเนี่ย เฮ้ย
ไม่โตเลยเปิดเขาคนรู้กี่ด้านเนาะ
อ่านี่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ปลูกไม่ได้นะนี่ โดนจับ <laughs> ปลูกไว้บางทีมันก็เป็นยาครับกินให้เป็นอ่ะ ใช้เป็นก็เป็นยา ใช้ผิดยามันก็ไม่ดีอ่ะ ใช้ผิดประเภทไม่เป็นแล้ว ร้อย ในต้นนึง ต้นนี้ปลูกไหนดี ปลูกไหนดี มันรอดไหมเนี่ยผม
เขียเขียตัวเลยท่า
ฮะ
เขียตัวเลยท่า
พี่เนาะรู้หรอ
อืม
เราปลูกนี่ต้นนะ
อืม
ก็เริ่มเนาะ นี่เนาะ นี่เนาะ
อืม
มันชอบน้ำนะเขาบอก ไอ้ต้นนี้นี่ รอดไหมวะเนี่ย ดินเหนียวไม่ไม่โอเค นี่ดีกว่า นี่เนาะ
อืมบ้า <coughs> ตะคอยเอาว่าที่บ้านนาลี บ้านลัวที่เมอาตะคอย
แล้วก็นี่ไง สามต้นครับ โหลดมันเนี่ย ร้อยคิดจะ เราดูผลงาน ว่ามันจะเป็นยังไงครับ
ช่างหน้า
ฮะ
<laughs> รอดูช่างหน้า <laughs> มันจะโตไหม
ผมไม่แต่ดิ งานมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ในงานนี้กินไม่ถึง เด็ดไม่ถึง
แต่ แต่ที่บอบอตอน
นี่เนาะ
เลือดอ่ะ
ทอแล้วหรืออ้อเถอะ
บาลีบาลี ตอนนี้เดี๋ยวตุลีเดี๋ยวพักราลี
ถ้าเราไม่ตัดเงี้ยมันก็แบบ เขาเรียกนะ
แบกท่อแบกท่อ อ่าถ้าติดจอนนี่เราว่าแต่ผู้คุยเดี๋ยวผู้รู้ว่า
ฮะ
แบกท่อละนี่เราว่าสู้อยู่
อ๋อเลือกคีย์บอร์ดที่เนาะ
อืม
อืม
จะแหลมหาตุเรื่องนี้เย
เนี่ย
นู่ที่เนี่ยที่แม่เนี่ย
อ๋อ เขาจะเลือกจะไม่เลือกคีย์บอร์ดที่เนาะ
แล้ววินนู่เต้
เลือกคีย์บอร์ด นี่เลยว่าคือจะ
แล้ววินนู่เต้เราต้องบุกก็หรือว่าท่อละ
ไอ้พี่นี่นะ พัด
อ๋อเลยจอดเส้นเนี่ยอ๋อ
那我靠都来个嘛？
เออ พี่เดี๋ยวดูพี่เนี่ย
เออ เอาดิกลอตี้เกี่ยวไปกลาเตยอ่ะ
那说的是你的手吗？
บ้าเลยมั้ย
นี่มันเดี๋ยวมาเจอ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดนี่มันไม่ไม่แตกหน่อ มันแก่เนาะ มันมันแก่ แล้วก็เจ้าระบาดเจ้าเดียว
อืม เจอที่ด้านเดียวบ้า กลอเต้พี่ กลอเต้
ใครปลูกมันสับปะหลังตัวนี้วะเนี่ย พี่ไม่ยัง
อืม
พี่เนี่ย
อืม มาเลย
เราครับสามไม่รู้บุย
อยู่ที่ละดิแต่อะไรอ่ะ <laughs> โอ้เมื่อกี้บอกว่าจะแบ่งนะ <laughs> ดูดูแล้วยังจะเสียบอีก
นี่ก็เบสดิ ก็แบกนั่นนี่ไง ก็ไปป่ากล้วยซะงั้น ร่มรื่นครับ เธอ มาทำไมตรงนี้ อืม ปลูกอะไรเนี่ยปลูกใกล้เกิน อ๋อเจ นี่ให้จะมาดูไปปลูกที่บ้านครับ เสียบเอาด้วยไม่รู้มันจะออกท่าไหนนะมันเต็มตายเลยมันร่อน
มันต้องรอดพี่
แบบเพราะแบบเพราะ
เปลี่ยนเนาะ
อืม
เราปล่อยนี่ดีกว่า
กลอเตี้ยพี่เนี่ยพี่อัดเดเท่าไหร่
อันนี้ปล่อยมาเดี๋ยวมันจะได้ตรง
บุกลาดอกแลฮะ
ฮะ
บุกลาดอกแลฮะ
เดี๋ยวยาดิ
ฮะ
มุสายาเดีย
ดันไม่ปลายเล็บปลาย
ยาฮะคืนนี้ก่อน
เดี๋ยวจะก่อเอาตัวเรื่องนู้นหิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮับบ้าเนี่ยจ้ะ
ยายายาไม่รู้ขออย่าคืนเดี๋ยว นะคืนยาพลุน้ำปลาฝาไปแล้ว
เดี๋ยวปลาไม่เอากันมั้งเจ๊
อ่ะมือเจ๋เลยนี่แหละ ไม่เอา
มาคุกก่อนนะว่าเถอะ
เดี๋ยวคือว่าไง
บ้าว่ะ
ถ้าตัวยังบ้านเลยปตามมาท่อเดียว ผมก็คืนนี่แหละ
มันจะใช้เยี่ยมปลาละ
มัวเยอะกับคืนยาวอ่ะ
มันบ้าพูดนะ
ปลานี้ก็ปลานี้เล็กเลยก็เลิกกับปลาเรานี่ละยาว
มาปลาคือว่าเอาไว้ว่าดูตาปลาดักหรือว่าปลาเนาะ
เออ
ว่าตะกลาดายนี่
ยาวยาวเดี๋ยวเจ๊อะไรต่อ
คุกก่อนนี่อ่ะ
อืมสู้ได้จีละเด้อมั้ง
ฮะ
สู้ได้จีละ
အခုတော့နော်မြူတော့
สู้มันโทษะได้เลย
အခုခု ပွား
อืมผัดชี
ว่าแต่พอแค่
ดมันแต่ดิ
เล็บปลาแก
ဟမ်
เด็ก
แต่แบบนี้ผัดชี
เนาะไม่ก่อนไม่นอนเยอะเกิน
ဖ ခီ
อ่า
แต่ว่า
นี่
นอนไหนนอนตาอยู่นอนตาที่ชอบว่า ตัดเลย รู้หรอ
No no บ้ามาเล่น
อุ้ยบ่อย่าดิ
我没人装啊，把熊把我口看我嗯啊。
เดี๋ยวคือมาช่วยเราเมื่อบางฟลาเตอร์มันเลยคือว่าอย่างนี้หมอ
อามาโฮบาร์เวบมา
มาอะไรคือบ้า
อืมอะข้อตุกเลยนะ
อืม
โฮบาร์เว
ว่าคือเลิกบ้านห้อยมวย
ไม่ไม่ลาเอาไว้
你看啊，
อืม
你个不帮啊？
อืมอืม
อาจ้าจออ่ะดูว่าวิเลย
阿妈个呀，
บัดเตะเนี่ยเปิ้ลเปิ้ลเนี่ยดอลลาร์เขาขอ
เย็น
把个亏啊亏啊，把个不帮嘛不不。
แต่เปิ้ลเนี่ยมันนั่นเนี่ยดอลลาร์เขาเนี่ยจะจะจะวิลเลียเดี๋ยวมั้ง ดอลลาร์มันเขาเลยคุยเนี่ยเขาเลยคุยแต่ที่เขาเลยคุยดิ
มันไม่ลบบ้าวันยออันนี้ นบ้านเลยก่อนนี่เปลี่ยนเนี่ยฮะ เรื่องแม่รามงใช่ละ
แต่ที่ว่าอย่างนี้มันเห็นว่า
อ่าอ่าเลยก่อบัวก่อบัวให้ดอดู
กับมานะกันก็อะไรกันที่ไปที่ยาว
เว้ยก่อดูเฮเวเซอร์
อ่าไม่คือกับปลาละที่เขาเล็กนี่จะเลือกแต่เขาเนี่ย
ตาโควาคิโควาเฮกะฮะ
เนี่ยนี่จะจะเรียกว่าโมไปที่ช่วยนะโมเนี่ย
เลยปล่อยกินไม่ลบบ้าก่อนนี่จะกินเราดูมา
โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับไม่มีอะไรหรอกวันนี้เดี๋ยวพาไปดู พาไปชมบรรยากาศแถวบ้านครับ
ว่าแล้วความมุ่งนอเราอยากคุกนะ
เดี๋ยวคือว่านี่คือเดี๋ยวคือบ้านไหนโลกว่าเออยาดิ บ้านน้ำเนี่ย
มา อาเชนออันเตระเนี่ย
ฮะ
อาเชนอ
จะนั่นแหละ
ไม่เชนออยู่กี่กว้างว่าไม่ร่ำ
คือคือ
อย่ากว้างกว่ามุ่งนอเราอย่าคือ
เออคือ
ว่าเราเราที่บ้า
เออที่คือว่า
我们我我，我从那从那把那从那在我我。
เออเดี๋ยวมันมาที่เลยคือว่าที่บ้านน้ำมีหวังเนี่ยยาเนี่ยยาเนี่ย โอ้ใครเนี่ยบ้านน้ำเนี่ยโอ้มันยังโอ้ยผ่านแล้ว
ให้กูเรื่องบ้ามีแทนในที่ละ
เออบ้าน